ข้างล่างหน่อยจ้ะ
อือหือ สบายเลยนะ
ลงอีกนิดนึงตรง สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่านผมพล N สาม F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมา DIY นะครับผมก็คือจะซ่อมเครื่องนวดนะครับผมพอดีว่ามันพังนะครับ ผมเมื่อยแล้ว จะให้ เมียนะครับ นวดคลายเมื่อยให้สักหน่อยนะครับ พังนะครับผมก็คือว่า ตอนแรกเข้าใจว่าตัวอะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยพังไฟไม่เข้าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นที่แบตเตอรี่ข้างในนะครับ เราก็จะ adapt DIY เอาแบตเตอรี่ที่เราเล่น อาร์ ซี นะครับผม มาใช้แทนแบตเตอรี่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวิธีทำจะเป็นแบบไหนนะครับผมและจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ อันดับแรกเราก็ต้องรื้อนะครับ แล้วก็มาดูว่าแรงดันไฟฟ้าที่ใช้เนี่ยกับตัวมอเตอร์เนี่ยมันใช้แรงดันไฟฟ้าย่านไหนนะครับ แล้วเราจะเลือกแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ที่เหมาะสมนะครับผม แล้วก็ทำการ ทำ แจ็คสายเชื่อมต่อเพราะมันต้องเปลี่ยนแจ็ค นะครับ อาร์ ซี เราจะมีหลายแจ็ค ตรงนี้ผมจะใช้เป็น เจ เอส ที แต่ผมมีหัวแปลงนะครับ แบตเตอรี่มีหลายแจ็ค ก็ไม่เป็นไรถ้าเรามีชุดหัวแปลง แล้วเราจะไม่ใช้ที่ชาร์จของเขา เราจะใช้ที่ชาร์จ อาร์ ซี ของเรานะครับผม ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นที่ชาร์จ อาร์ ซี ตัวนี้นะครับที่เราใช้ โอเคครับ ไปลุยกันเลยครับ ครับผมนี่นะครับ พอเรารื้อออกมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขานี่นะครับ เป็นประมาณนี้ แบตเตอรี่เนี่ยน่าจะเสื่อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการดัดแปลงนะครับผม เราจะใช้แบตลิเธียมโพลิเมอร์ แบต LiPo ที่เราเล่น อาร์ ซี นะครับผม ใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าผมเช็คแล้วแรงดันไฟฟ้าที่ใช้ เรารู้ย่านแรงดันไฟฟ้าที่ใช้แล้วนะครับ เราก็แค่เลือกขนาดแบตเตอรี่เซลล์แบตเตอรี่ที่เหมาะสมมาใส่ ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ แล้วก็การชาร์จเนี่ยก็จะชาร์จได้ไวกว่าด้วย เพราะว่าชาร์จผ่านตัวอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นกำลังต่ำนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือที่ชาร์จของเขาจะเป็นกำลังต่ำ แต่เราจะใช้ที่ชาร์จ อาร์ ซี ของเรา ก็คือนี่นะครับ แบบนี้สามารถชาร์จกำลังสูงได้ แล้วก็ ชาร์จปลอดภัยนะครับ โอเค เพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ มันจับทั้งอุณหภูมิ จับ capacitor หลายๆอย่าง นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดัดแปลงกันครับ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่าเช็คแรงดันไฟฟ้าที่ใช้แล้ว มันเป็นย่านที่สามารถใช้ด้วยกันได้ เราก็แค่ adapt นะครับ DIY เอามาใช้กัน โอเค มันจะสะดวกด้วย เพราะว่าชาร์จเร็วได้นะครับ ถ้าชาร์จกับอันนี้มันจะชาร์จนานหน่อยนะครับผม ดูแล้วนะครับชุดนี้มันพังนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้สองแบบแบบแบบแรกก็อาจจะใช้ของเดิมนะครับ แต่ผมไม่ต้องการแบบนั้นนะครับ ผมต้องการใช้ของ อาร์ ซี มา adapt เข้ามาใช้ร่วมกันนะครับผม ไปลุยครับผมที่เหลือก็นะครับเรารื้อออกมาแล้ว แล้วก็ถอดชุดแบตเตอรี่เดิมออกไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบกลับเข้าไป แล้วเราก็ทำชุดสายเสียบตัวแจ็คนี้นะครับ ให้เป็นแจ็คที่เหมาะกับ อาร์ ซี ของเรา เท่านั้นเองครับผม มาลุยครับประกอบ ครับผมนี่นะครับ เราก็ทำการเอาแบตเตอรี่นะครับลิเธียมโพลิเมอร์ที่เราเล่น อาร์ ซี ทำแจ็คบัดกรีต่อสายออกมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็จะเป็นที่เก็บแบตทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ยัดเข้าไปข้างใน แต่เราสามารถที่จะถอดแบตออกมาชาร์จกับเครื่องชาร์จ อาร์ ซี ของเราได้ ตอนไหนก็ได้นะครับที่เราต้องการอ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาทดสอบนะครับ ลองกดสวิตช์ run เห็นไหมครับ โอเคครับทำงานได้ปกตินะครับ ตั้งแต่ speed แรกไปยัน speed สุดท้ายนะครับ เพราะว่ามันมีปรับหลายระดับนะครับ ความแรงความเร็ว โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยที่เหลือก็ประกอบและใช้งานต่อได้เลยครับ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ ตัวแจ็คนะครับ เป็น เจ เอส ที แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้แจ็คอะไรก็ได้ ถ้าเรามีหัวแปลงนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู นี่นะครับ ชุดหัวแปลงต่างๆนะครับ ก็คือแจ็ค อาร์ ซี ของเรานะครับ เป็นชุดหัวแปลง แปลงเป็น เอ็กซ์ ที หกสิบ แปลงเป็น ที ดี นะครับผม แปลงเป็น เอ็กซ์ ที สามสิบ แปลงเป็น เจ เอส ที ได้หมดทุกแบบนะครับ เราจะมีแบตเตอรี่ที่เป็นแจ็คกี่แบบก็แล้วแต่นะครับผม สามารถเอามาใช้ได้หมดเลยนะครับ การที่มีแบตเตอรี่หลายก้อนนะครับ เพราะคนเล่น อาร์ ซี ส่วนใหญ่นะครับ ไม่ได้มีแบตก้อนเดียวอยู่แล้วนะครับ มีแบตเตอรี่หลายก้อนนะครับ เราก็สามารถใช้งานเจ้าเครื่องนวดนี้ได้ต่อเนื่อง แต่ถ้าเป็นของเดิมของเขานะครับ มันจะนวดได้แค่ไม่กี่นาทีเองครับ แบตหมด แล้วเวลาชาร์จก็ต้องชาร์จนานกว่าตอนนวด สมมุติเรานวดไป ห้า นาทีแบตหมด เวลาเราชาร์จอาจจะชาร์จ สิบถึงสิบห้า นาที มันก็ไม่ต่อเนื่อง บางทีเราเมื่อยเราอยากนวดต่อเนื่องนานๆนะครับ เราก็ใช้แบตเตอรี่หลายก้อนของเราได้เลย เอ่อ ตอนนวดนะครับ อีกก้อนนึงก็เอาไปชาร์จรอได้นะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราในนี้ อ่า ตอนแรกเราลองก้อนนี้ไปแล้ว คราวนี้เดี๋ยวจะลองอีกก้อนหนึ่ง ก็ผมเสียบแจ็คแป๊บหนึ่ง เพราะว่าผมถ่ายคนเดียวนะครับ โฟกัส อ่า ถ้าเสียบให้พ่อหน่อย อ่า ให้เข้านิดนึงนะ พอละ อ่ะ เรามา test อ่า เห็นไหมครับ อ่า มีประมาณห้า speed ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ทำนวดต่อได้เลย จบการ ดี ไอ วาย ครับเพื่อนๆ RC DIY ครับ เอาอุปกรณ์ อาร์ ซี ของเรามา ดี ไอ วาย ซ่อมข้าวของเครื่องใช้ได้นะครับผม นะครับ เครื่องมือให้เครื่องไม้เครื่องมือก็เครื่องไม้เครื่องมือ อาร์ ซี เนี่ยแหละครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ซ่อมเสร็จนะครับ เราก็พกไปใช้งานที่ไหนก็ได้นะครับ ขอเพียงเรามีแบต อาร์ ซี นะครับ แล้วเราเล่น อาร์ ซี อยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็เปิดได้เลย เห็นไหมครับ อ่า โอเคครับ อันนี้คือมาเทสงานนะครับ แล้วก็พกเข้ามาด้วยนะครับ เมื่อยๆก็ให้สีภรรยานวดให้นะครับ นี่นะครับ อ่ะ นวดกันครับเพื่อนๆโอ้ ดีมากเลยครับ ข้างล่างหน่อยจ้ะ
อื้อฮือ สบายเลยนะ
ลงอีกนิดนึงตรงตรงแก้มก้นน่ะ
โอ้โฮ แก้มก้นเสียด้วย
โอ้โห ตรงนี้ดีมากเลย โอ้ สุดยอด
นี่คือมาบินหรือมาพักผ่อน
อาร์ ซี ดี ไอ วาย ครับ สบายมากเลยอะ อีกข้างหนึ่งครับ
อืม
โอ้โห เอ้ย เอ็งจะไปไหนอ่ะ ใช้งานดีจริงๆ แบตหมดก็ไม่เป็นไรครับ เรามีสำรองอีกสองก้อน แบตสำหรับเล่นเครื่องบินครับ เล่นฮอจิ๋ว เล่นเครื่องบินกับฮอจิ๋ว แบตสองเซลล์ชุดนี้เอาไปเล่นเครื่องบินกับเล่นฮอเล็กครับ มีประโยชน์ <laughs>
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ